สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้โอกาส จะไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS จากแบริ่งไปจตุจักรเพื่อ เดินทางไป ต่างจังหวัด นะครับ ก็เลยได้โอกาสดีพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่สกายวอล์ก นะครับ ตรงจุดสี่แยกบางนานะครับ เพื่อจะเดินทางไปเพื่อจะเดินเท้าไปขึ้นที่สถานีไฟฟ้าแบริ่งนะครับ ขณะที่ถ่ายทำอยู่นี้เป็นเวลาประมาณ 9 ถึง 10 นาฬิกานะครับ แดดก็กำลัง อ่อนๆนะกำลังดีไม่ร้อน เท่าไหร่นะครับ คนก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาไปทำงานกันหมดแล้วนะครับ นี่ครับ พามาดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็เดินมาจนถึง สถานีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อตั๋ว เพื่อจะไป หมอชิต นะครับ อาจจะไม่สะดวกในการถ่ายทำนะครับ เป็นธรรมดาเมื่อผมเป็นคนบ้านนอกเข้ากรุงนะครับ ไปสแกนบัตรเพื่อที่จะเข้า ปรากฏว่า ไปยืนเข้าผิดช่องนะครับ สแกนด้านซ้ายแต่จะเข้าช่องด้านขวานะครับ ต้องมี เพื่อน ที่ร่วมเดินทางมาแนะนำให้ว่าไปทางด้านนี้นะ สแกนด้านนี้ก็ต้องเข้าด้านนี้นะครับ ถึงได้ เข้ามาได้นี่ครับ คนข้างหน้านี่แหละที่แนะนำผม นะครับ ตอนนี้รถกำลัง เข้ามาในสถานีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปในข้างในรถคันนี้นะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปสวนจตุจักรต่อไป ไปชมบรรยากาศเลยครับ ผมก็พยายามที่จะไม่ถ่ายให้ เห็นหน้าใครนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาในภายหลัง นี่คือบรรยากาศ บนรถไฟฟ้า BTS นะครับ ผมก็ให้ดูวิวข้างทางไปด้วยนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่พลาดบรรยายตัวเองนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมให้กำลังใจนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ